มาจากที่ไกลสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเป็นตาเขาเรียกตา
ครับ
อ่ะไปทำบุญแล้วก็ไปดูเอาเด้อโรงทานนุ่นแม่มึงทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นู่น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 เป็นแม่ครัวใหญ่นะ
วันนี้นะครับเป็นวันทอดกฐินสามัคคี นะครับ ที่ วัดทรัพย์อุดมธรรมนะครับ
กฤษณีท้ายกระโทกนะฮะเนี่ยนั่นกำลัง
ช่องทรงชาแนลนะครับก็มา
บริหารก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ
ร่วมบุญที่วัดนะครับเรียนเชิญนะครับ
อ้าวเชิญครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญอันนี้เขาเรียกว่าคะแนนเด้ออ้าวช่างต๊อดนำมาร่วมบริจาคอีก100 บาทเนี่ยทำร้อยขอให้ได้ล้านเด้อคุณน้องเด้อขอให้ได้ล้าน
เอาว่าไปเรื่อยๆว่าไปเรื่อยๆ
ครับผมครับผม ตอนนี้ก็คงจะได้เวลาอันสมควรนะครับก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าที่จำพรรษาในอาวาสแห่งนี้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์นะครับส่วนหน้าที่ในการ ในส่วนของผมที่ได้ชี้แจงแสดงชักชวนพี่น้องให้มาร่วมกันทำบุญก็คงจะพักไว้แต่เพียงนี้ก่อนต่อไปจะให้อาจารย์ห้าวหารของเรานะครับได้ดำเนินการดำเนินหน้าที่ต่อไปนะเดี๋ยวพักเสียงคนละช่วงคนละช็อตอาจารย์ห้าวเนาะ สิ่งหนึ่งประการใดไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวอาจารย์ห้าวจะได้มาชี้แจงแสดงให้ฟังนะครับว่ากฐินนั้นเป็นมาไงเมื่อกี้เล่าไปถึงตอนไหนนะ ตอนกฐินเนี่ยจระเข้เนาะเศรษฐีตนีขี้เหนียว
กำนัน
นะเงินบาทเงินสตางค์ไม่มีใครได้เห็นนะครับก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ห้าวได้บรรยายแล้วก็สาธยายชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบ
ดูลงทาน
เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณท่านมหาประเชิญ ที่ช่วยประชาสัมพันธ์ ที่โจกงาน
ลงทานลงทาน
การทอดกฐินคนความรู้มาอยู่ด้วยกันกับนักปราชญ์ ที่มหาประเชิญเราตอนนี้น้องท่านก็รับเยอะติดน้ำ
แล้วนี่ครับ
ตอนนี้ก็เพื่อทำวัดแต่งหน้าเข้าสู่พระธรรม
ลงทานนะครับ
เป็นลักษณะแห่งคนเลี้ยง
ขนมจีนนะครับขนมจีนนะครับ
เอากุญแจไปทำหล่นเอาไว้ครับเป็นกุญแจของรถใหญ่เป็นรถกระบะใหญ่ปิกอัพไหนกุญแจหายไปลูกพี่เอาเก็บเอาไว้เก็บได้ครับก็มารับที่ผมนะติดต่ออำนวยการ
ถึงโรงทาน ครับโรงทานโรงทานโรงทานนะครับ
เพื่อรถกระบะของกระบะใหญ่ปิกอัพ
เลือกกินเอาตามอัธยาศัยนะครับโรงทานนะครับโรงทานผัดหมี่โรงทานนะครับร้านตรงเฮง
มารับตรงนี้เรากลับบ้านไปได้ครับ ก็รับตรงนี้แล้วจะขอบพระคุณบรรดาพี่น้องคนล้วนให้มหาวิทยาลัยนำว่าพระเดชพระคุณท่านพาทุกการใหม่ๆก็รับ
ก่อสร้างนะครับ โรงทาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว โอ้ได้พนักงานมาช่วยอย่างดีโอ้
พี่น้อง ครับทุกหมู่เหล่าท่านก็มีธุระที่จะกลับบ้านก่อนซึ่งอดีตท่านรองตุ๋ยเป็นวัดรอง
ก๋วยเตี๋ยวร้านตรงเฮงนะครับ เราเป็น
ท่านหลวงพ่อแล้วครับหลวงพ่อถวาย
โอ้ผักเอ้า นี่
ต่อแต่ต่อ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยมึง
เดี๋ยวจะทยอยมานะครับทยอยมา
ทำไมฉันจะส่งไปให้ลูกฉันได้
ทยอยมาเรื่อยๆครับ นะ
ฉันทำไมฉันจะส่งไปให้ลูกฉันได้เลยฉันบอกลูกฉันทำโรงทาน
โอ้ลอง นี่ทำลงทาน เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
บำเพ็ญกุศลหลายอย่างอยู่กันตรงนี้ผ่านมือผมนี่แหละครับ พี่น้องก็จะได้เห็นกองบุญกองกุศลอันมหาศาล
ตามหาอีหลัดไม่เห็นนี่นะไอ้หลัดมัน
คณะกรรมการได้ตั้งเอาไว้ให้บรรดาพี่น้องได้ร่วมด้วย
ส่งไปให้พวกที่ตุ้ยดูเถอะ
มาเด้อหนึ่งสอง
ช่วยอนุโมทนา จะเป็นผ้าไตรไตรละ
หนึ่งสอง โอเคครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไป ตอนนี้ก็มีพี่ใหญ่เรา
อ้าวโรงทานไข่ต้มอันนี้ครับ
นี่เราอยู่
ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาเปิดใช่ไหมนี่
เอา
อ้าวโรงทานไข่ต้มนี่ครับนี่ไข่ต้มเด้อไข่ต้มเด้อนี่ครับคุณป้านงนุชกับพร้อมครอบครัว
กินก่อนไหม พี่ปอกให้กินไหม
นะครับ <laughs> มีเป็นใส่ถุงหูหิวเลยไหม
ไม่ ได้
เดี๋ยวจะเดินถ่ายให้ครบก่อน โอเคครับเอาพอแล้วครับขอบคุณครับรวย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 แข็งแรงนะครับนี่เจ้าภาพโรงทานนี่ครับ
จ้า
อันนี้ลูกชิ้นนึ่งแล้ววะนี่ครับนี่ลูกชิ้นนึ่งนี่ครับโอ้นี่ ป้ายเพิ่นเชิงจรุดเนี่ยเอาอะไรมายิงให้เพิ่นได้ไหมนี่อันนี้ลูกชิ้นนึ่ง โอ้ ได้ไหม
ไข่ต้มค่ะ
นี่ครับลูกชิ้นนึ่งนะครับ
บรรดาพี่น้อง
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเมธีทรานสปอร์ตขนส่งโลจิสติกนะครับนี่โอ้
ถ่ายรูปก่อน เอา
จากธัญมนฟาร์มแล้วรวมแล้วติดกันมาแล้ว10,199 บาทนะครับขออนุโมทนาสาธุ
โรงทานไข่เจียวนะครับร้านรวมเจริญ
10,100 199 บาทครับขออนุโมทนาสาธุครับ กับเจ้าของฟาร์มฟาร์มใหญ่ครับลูกพี่ลูกน้องแห่มา
โอ้โรงทานไส้กรอกโรงทานไส้กรอก
ไปมุกตามุกในอยากจะว่า ครับอุดมธรรมเรา เป็น
โรงทานโรงทานโรงทาน
แต่พี่น้องที่ร่วมด้วยช่วยกัน
สวัสดีครับ ได้โรงทานสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไม่ได้จับ
โอ้โมทนาด้วยเด้อโมทนาสาธุด้วยอันนี้อะไรมานี่
เส้นหนึ่งจ้า
ลูกชิ้นหนึ่งนี่อ้าว
จ้า
โอ้นี่ลูกชิ้นหนึ่งครับโรงทาน
เอามาร้อนๆ
ครับ จากเสียวิรัต เสียวิรัต
ไปไกลๆนู่นบ้านไอ้นุก
โอ้ส้มตำเราอยู่ไกลแท้วันนี้ส้มตำภูไทยเรานี่โอ้สาวภูไทยนี่ครับนี่โรงทานครับส้มตำ แม่เมืองสิริพร้อมลูกๆด้วยครับเด้อนี่ ครับเดี๋ยวจะทยอยมากันจนครบนะครับโรงทานนะครับ อ้าวโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับ ป้ากินอะไรยังนี่หากินเด้อ ได้ไข่ต้ม3ไข่นี่ <laughs> ค่าถ่ายวิดีโอได้ไข่ต้ม3ไข่ <laughs> โอ้ ครับโรงทานต่างๆนะครับ เจ้าภาพโรงทานนะครับ ก็มีประมาณ60 กว่าโรงทานนะครับ
แต่ร้านนี้ต้องใช้อร่อย อร่อยครับเป็นข้าวสวยลาว พี่น้อง
ครับโรงทาน
มาร่วมด้วยช่วยอนุโมทนาตอนนี้ก็มี
โอ้คนคีบไม่สวยแท้
ผู้หญิง จะมาร่วมด้วยช่วยอนุโมทนาถึงเรื่องยกวันทา
โรงทานลูกชิ้นนึ่งนะครับ
กับของท่านได้มาด้วยความบริสุทธิ์ของบูชาพระพุทธ
เอารถนะให้รถไปละเด้อเอาครับ เดี๋ยวให้รถไปด้วยให้รถไปด้วยจักกี้
ขอให้ถึงมือแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมารขอให้พบปราชการ
โอ้
ในอนาคตการโน้นเธอเนี่ยกับคุณพี่กับคุณสาวน้องสาวเรามาร่วมด้วยช่วยอนุโมทนา
อันนี้เป็นโรงอาหารครับโรงอาหารโรงครัวนะครับ ของวัดนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานช่วยกันสร้างทำทานด้วยใจบริสุทธิ์เกิดมาเป็นมนุษย์
เป็นโรงอาหารโรงครัวของวัดนะครับ ได้ค่าถ่าย
ทำบุญฝังฝักเอาไว้บุญเป็นสะพานทำเป็นบันไดเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้
แจกไข่แล้ว
อันนี้โรงครัว
ทำบุญบ่อยๆไม่ว่าต่อ
โรงครัวโรงครัวโรงครัววัด
การต่อสู้ชีวิตนานแต่คนไหนไม่ทำบุญนั้นมันจะนับได้เมื่อเราวิ่งก็ไม่ทันแล้วมันมักขัดเอา
โรงครัววัด โรงครัวโรงครัวเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ โรงครัว
ถ้าเราทำบุญ
ของวัดทรัพย์อุดมธรรมนะครับ
สมัคร
โอ้นี่โอ้นี่ กำลังฟักเลยครับกำลังฟักเลยนี่
ขออนุโมทนา
โอเคโอเคโอ้นี่
มี
อยู่ตรงนี้คุณแม่ครัวครับคุณแม่ครัวครับคุณแม่ครัวคุณแม่ครัว
เรา
คุณแม่ครัวเรานี่โอ้นี่
ด้วย ข้าวกระทะของคุณเสียโปยเรารวมด้วยคณะและภูข้าวกระทะอร่อย
พอเด้อมา
อันนี้กลุ่ม
ข้าวดังก็ดี
โฟร์แมนนะเนี่ย
เสียโปยเรา
เบื้องหลังเขา
เบื้องอยู่เบื้องหลังใช่ไหมเนี่ยโอเคเอา
ตายมันเต็ม
นี่ได้ค่าทาย3ไข่แล้วนี่
เราเสร็จแล้วก็ขอบคุณเสียโปยเรา
จ้ากินไหนๆนอนนอนไม่รับ
ยอมเสียพวกเรา
นี่
จุงกินเบิด
ก็พอ
นี่
วันนั้นกินไก่ดำยังกลับในเช้าเช้าละตีลูก
โอ
ด้วย
ตีลูก
อนุโมท้นาแล้วแต่กำลังศรัทธา
ว้ายเขานี่พริกนักเลยนอนไม่ได้
ตั้งจิตอธิษฐาน
โอ้
มีภูเงินมีภูทองมีภูแก้วพี่น้องมีจิตศรัทธาแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนับจะเป็น5 บาท 10 บาท 20 บาทแล้วทางวัดเดียวกันบ่มเขาเอง บาทละ99 บาทครับ99 บาทบูชาปัจจัย ปัจจัยจีวร99 บาทเป็นองค์กฐินเป็น บริวารกฐินเกิดมาชาติหน้าชาติใดมีลูกชายก็ขอให้บวชเป็นพระมีลูกสาวก็ขอให้บวชเป็นชีตั้งจิตอธิษฐานมีจิตประสงค์จำนงศรัทธาวันนี้เป็นงานใหญ่งานทอดกฐินพระเดชพระคุณท่าน ก็ได้รับอานิสงส์5มาติกา8ซึ่งบรรดาพี่น้องเจ้าของโรงทานต่างๆก็รังไหลใจมาทำผู้ช่วยสมทรงมุ่งผลกลางในรู้ดีอยู่ประชาสัมพันธ์บ่อย <laughs> วันนี้ท่านผู้ช่วยสมทรงมุ่งผลกลางผู้ช่วยกำนันกำลังถ่ายรูปบรรดาพี่น้องที่หลั่งไหลเข้ามาโอ้ หลั่งไหลครับวันนี้ลงทาน 50 กว่าโรง
จุดวางไว้ตรงนี้ครับเจ้าภาพของจริงครับ
ครับพี่น้องก็เรียกเอาก่อนจะไปทานนะมาทำบุญก่อนนะครับวันไหนไม่ทำบุญมารับทานก่อนในบุญน้อย นะมาทำบุญก่อนค่อยไปรับทานลงทานแต่คนไหนยังไม่ได้ทำบุญแวะมาตรงนี้ก่อนได้นะครับเด้
โอ้ต้นใหญ่ต้นใหญ่
อที่กองอำนวยการทำแวะมาตรงนี้รับร่วมด้วยช่วยอนุโมทนา
จุดบูชา
เรื่องแต่กำลังศรัทธาเมื่อมาร่วมด้วยช่วยอนุโมทนาทำบุญแล้ว
บูชาผ้าไตรเลยครับเด้อนี่บูชาผ้าไตร มาบูชาได้ครับผืนละ 99 บาท
ถึงเข้าไปลงทาน ครับลงทานมี50กว่าโรงครับ50กว่าโรงนี่ไม่ใช่น้อยนี่ครับก็มากกว่า 40โรงแหละ <laughs> มากกว่า40 โรงครับที่มาร่วมด้วยช่วยอนุโมทนานำใจเหมือนพระเวสสันดรจิตใจเหมือนนางมัทรี
อบต นก สวัสดีพวกคนงามเนี่ยคนงาม
ครับซึ่งบรรดาพี่น้องที่ร่วมกันมาพร้อมด้วยเจ้าภาพศรัทธาเป็นบริวารกฐินซึ่งพระอธิการวินัยกับเจ้าอาวาสธรรมจิตโตมาและบรรดาพี่น้องทุกหมู่เราตรงนี้ก็มีนะมีผ้าไตรไตรละ90
ครับอย่าลืมมากินอาหารลงทานด้วยกันนะครับเด้ อเยอะแยะมากมายเลยครับ